สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ออยก็จะมาเปิดถุง shopping ของที่ออยซื้อช่วงโปร 11.11 นะคะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นของที่ซื้อแค่วันที่ 11.11 นะ อาจจะมีก่อนหน้านั้นบ้าง หลังจากนั้นบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าแต่ละที่เขาก็เริ่มโปรโมชั่นไม่พร้อมกันเนาะ แต่ว่าก็อยู่ในช่วงเวลาประมาณนี้แหละช่วงโปร 11.11 นะคะ แล้วก็ของที่ออยซื้อมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นออนไลน์นะคะ ก็เพื่อนๆอาจจะดูไว้เป็นแนวทางสำหรับโปรโมชั่นครั้งถัดไปก็ได้นะ เพราะว่าออนไลน์เนี่ยโปรโมชั่นมีทุกเดือนนะทุกคน เดี๋ยวก็แบบ12 12 แล้วก็อาจจะเอาไว้ดูเปรียบเทียบกับโปรครั้งหน้าได้นะว่ามันคุ้มไม่คุ้มอะไรยังไงนะคะ มาเริ่มที่พวกเครื่องสำอางกันก่อนเลยนะคะ ก็อย่างแรกเลยออยได้สิ่งนี้มาจ้า เป็นลิปมันจากแบรนด์ Mentholatum นะคะ อันนี้ก็เป็นลิปมันที่ออยใช้อยู่แล้วแหละทุกวันนี้ก็ใช้รุ่นนี้อยู่สูตรนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นลิปมันรุ่น Melty Cream Lip นะคะทุกคน ก็คือจะเป็นลิปมันที่เนื้อนุ่มมากนะคะ ใช้แล้วออยชอบมาก ทาแล้วปากก็นุ่มชุ่มชื้นดีด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยปกติอะขายแท่งเดียวมันจะอยู่ที่ประมาณ180 บาทมั้งแต่ว่าเขามีโปร1แถม1ทุกคน อันนี้ออยสั่งจากในแอป Shopee นะ ก็คือจัดมาเลยจ้ะ2คู่นะคะ ก็มาเลย4แท่งแบบนี้ แล้วก็เขาแถมอันนี้มาให้ด้วยนะคะ เป็นชีสแม็กของ Hada Labo นางก็เป็นแบรนด์แบบในเครือเดียวกันแหละ ก็เลยแถมมา แต่คิดว่าน่าจะแถมเพราะออยแบบซื้อตอนเที่ยงคืนนะ ถ้าเกิดใครชอบแบบช็อปออนไลน์อะไรเงี้ย ก็แนะนำว่าให้อดนอนรอตอนเที่ยงคืนนะคะ โปรโมชั่นมันจะดีมากๆเลยแบบหลายๆแอปก็คือโปรโมชั่นเที่ยงคืนจะดีที่สุด ถัดไปยังอยู่ส่วนของสกินแคร์อยู่นะคะ ออยก็ไปกดอันนี้มาทุกคน เป็น Sulwhasoo นะคะ ออยกดมาจากแอป Lazada นะ อันนี้มันจะเป็นโปรโมชั่นแบบ Pre-sale นะคะ ก็คือเป็นโปรโมชั่นที่มีขายก่อนวันที่ 11.11 เพื่อนๆก็ไปกดเหมือนจองเอาไว้ก่อน แล้วก็ชำระเงิน 10% นะคะ แล้วพอวันจริงเราก็ค่อยชำระเงินที่เหลือ ก็เป็นโปรที่ออยค่อนข้างชอบนะ เพราะว่าบางทีเราแบบไม่มั่นใจว่าเราจะกดทันไหมในคืนวันที่ 11.11 นะคะ ก็ไปกดจองไว้ก่อน คือได้โปรนั้นแน่นอน ออยก็กดเป็นอันนี้มา เป็น First Care นะคะ เป็นโปร1แถม1 แต่ว่าอะทุกคนอาจจะงงมันมี3ขวด ก็คือเป็นโปร1แถม1 แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชำระเงินที่เหลือภายในตี 2ของวันที่ 11.11 อ่ะ จะได้แถมอีก1ขวดทุกคน คือคุ้มมาก อันนี้คือ 1,600 ได้3ขวดนะคะ ถ้าเกิดใครซื้อแบบ Sulwhasoo อยู่แล้วนะ ก็แนะนำให้แบบลองเล็งโปรโมชั่นประมาณนี้ คือมันคุ้มมากจริงๆ ถัดไปก็ไปกด Pre-sale มาอีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นของอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นของ Urban Decay ออยไปกดแป้งของเขามานะคะ ตลับก็จะเป็นแบบประมาณนี้ อันนี้ออยลองใช้แล้วก็ถือว่าแบบค่อนข้างดีนะ คือออยสนใจแป้งรุ่นนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าไปดูรีวิวมีคนชอบแบบค่อนข้างเยอะ มันให้การปกปิด เนื้อเนียน แล้วก็ตลับสวยมาก เราก็เลยแบบอยากลอง แล้วคือพอออยมาลองอะเฮ้ยมันดีจริงทุกคน คือเนื้อมันเนียนมาก คือทาแล้วแบบปกปิด แต่ดูแบบดูไม่ได้แบบโบกมาหนาอะไรเงี้ย ก็เลยแบบค่อนข้างชอบนะคะ ก็ที่ชอบอย่างหนึ่งคือออยไม่เคยใช้แบบแป้งแล้วก็รองพื้นของ Urban Decay มาก่อนใช่ไหม ทีนี้ก็เลยแบบ inbox เข้าไปถามเขาก่อนว่าแบบไม่แน่ใจว่าเราอะใช้แป้งเบอร์ประมาณไหนแบบให้เขาช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งเขาอะก็จะถามเราว่าเราเคยใช้แป้งหรือว่ารองพื้นของยี่ห้อไหนมาก่อน เป็นเฉดสีอะไรนะคะ แล้วก็ให้เราถ่ายรูปแบบข้อมือตรงเนี้ยไปให้เขาดู ซึ่งออยอะไม่มั่นใจเลยตอนที่ถ่ายรูปข้อมือนี้ไปเขาดู เพราะว่ามันจะตรงเหรอเพื่อนๆ คือรู้สึกว่าแบบ ในกล้องแบบมือถือหรือว่าจอคอมของแต่ละคนน่ะ มันความเข้มอ่อนของแสงมันก็ไม่เท่ากันใช่ไหม เราก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจ แต่ออยก็บอกเขาไปว่าแบบ ใช้แป้งของเกาหลีหรือว่ารองพื้นเกาหลีจะเป็น N21 นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปไปแบบที่เขาต้องการนะคะ เขาก็แนะนำมาเป็นเบอร์30 WY อันนี้นะคะ แล้วก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าอยากให้พอดีกับผิวให้ใช้สีนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ขาวขึ้นอีกนิดนึง บางคนอาจจะชอบแบบทาแป้งขาวนิดนึงอะไรเงี้ย ก็ให้เป็นเบอร์ 20 แล้วคือออยแบบไม่เชื่อทุกคนด้วยความดื้อ ก็ฟังไว้ แต่ว่าเราก็ไปที่ Sephora ไปหาแป้งแบบของจริงมาลองนะคะ ปรากฏว่าเบอร์ที่เขาแนะนำเบอร์เนี้ยคือเป๊ะกับผิวออยมาก คือเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากนะทุกคน ถ้าเกิดใครอยากซื้อแบบแป้งหรือรองพื้นของ Urban Decay แล้วไม่รู้เฉดก็ลองทักไปถามแอดมินได้นะ ออยทักไปแล้วก็แบบด้วยความดื้อไงเราก็ไม่เชื่อแต่สุดท้ายก็คือซื้อเบอร์เดียวกันกับที่เขาแนะนำเลยนะคะทุกคนบริการดีมาก ขยับไปที่ร้าน Sephora กันบ้างนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเพิ่งเดือน 11 11 นะ แต่ว่าต่างประเทศเนี่ยเขาก็เริ่มทยอยออกพวก Holiday Collection ออกมาแล้ว เพื่อจะขายช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะ เราก็ไม่พลาดจ้ะจัดมา 1 เซตนะคะ อันนี้เป็นของ Estee Lauder นะ จะเป็นเซตที่รวมลิปบำรุงนะคะ ก็จะมีลิปบำรุงที่เป็นแบบแท่งอันนึง อันนี้รู้สึกจะมีสีนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นลิปบำรุงแต่ว่าเป็นจิ้มจุ่ม ซึ่งเราอะเล็งอันนี้ไว้นานมากนะคะ ตั้งแต่ที่มันยังไม่มีแบบ Holiday Set อะไรแบบนี้เลยนะ แต่ว่าแท่งหนึ่งอะมันก็แอบราคาสูงเหมือนกัน แท่งหนึ่งมัน 1,250 บาทนะคะ อันนี้ก็ราคาเท่ากัน แต่ว่าเซตนี้ทุกคน 1,400 บาทจ้า คุ้มมาก คือจะคิดว่า 1 แถม 1 ก็ได้อะเพราะมันเกินมาแค่แบบนิดเดียวเองนะ แล้วตอนที่เราซื้อเราก็ใช้โค้ดลด 10%ด้วย ก็เลยยิ่งคุ้มไปกันใหญ่ เดี๋ยวเอาไว้ลองใช้แล้วจะมารีวิวดูนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ออยติดใช้ลิปมันมีสีมาก ตอนนี้ก็มีใช้ของ Dior กับ Bobbi Brown อยู่ ก็ดีทั้งคู่นะ แต่ส่วนตัวชอบ Dior มากกว่า เพราะว่ามันออกสีเยอะกว่า การบำรุงก็ดีกว่า packaging ก็ดีกว่านะคะ แต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ได้ลองใช้ แต่ว่ามีแบบจับๆดูพวก packaging แล้ว packaging ดีมากทุกคน คือคุณภาพแบบรู้สึกพรีเมียม แล้วก็ฝาเป็น magnet ซึ่งเราชอบมาก เวลาใส่กระเป๋ามันค่อนข้างแบบปลอดภัยไม่เลอะกระเป๋าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไว้มารีวิวว่าใช้ดีไหม อีกอันนึงที่เราได้จาก Sephora เหมือนกัน แต่ว่าหลังวันที่ 11.11 นะคะ เพราะว่ามันเป็นของใหม่ อันนี้ไม่ได้แบบลดอะไรแบบเยอะแยะนะ ก็คือนี่เลย เป็นคอลเลกชันของ MAC ที่ X กับน้องลิซ่านะคะ เป็นอะไรที่แบบ ติ่ง เป็น bling นะคะทุกคนก็คือแบบสนับสนุนน้องนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ซื้อเยอะนะ เพราะว่าแบบเราก็ช็อปไปเยอะแล้วไงตอน 11.11 บวกกับว่ามีข่าวแบบไม่เชิงมีข่าวสิ เราก็ไปแอบเห็นในเพจแหละว่าวันที่ 3 ธันวา มันจะมีโปรโมชั่นแบบแถมกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบเก็บไว้ก่อน เพราะจริงๆอ่ะอยากได้ไฮไลท์ด้วย เดี๋ยวจะให้ดูรูปไฮไลท์ คือไฮไลท์มันสวยมากทุกคน แต่แบบ ไว้ก่อนนะคะ ก็เลยเอาลิปมาก่อน ซึ่งสีที่เราซื้อมาอันนี้นะคะ ชื่อสีว่า Swoon for Blooms ถ้าอ่านไม่ผิดนะ เป็นสีออกแบบ โทนแดงๆ ค่อนข้างดูแบบทาง่ายนะคะ ตอนนี้เราก็ทาอยู่ แต่ว่าอันนี้อ้อยทาแบบ blend นะ คือถ้าเกิดทาแบบแน่นๆ มันก็จะแดงเลยนะคะ มาที่เสื้อผ้าแฟชั่นกันบ้างนะคะ เราก็ไปโดนนี่จ้ะ Pomelo ถุงใหญ่เลยนะ ก็ไปที่ช็อปเซ็นทรัลเวิลด์มาค่ะทุกคน มันมีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 อยู่ เราก็เลยไปจัดมาเลยจ้ะ 3 ตัว ซึ่งอ่ะให้ดูตัวแรก ตัวแรกคือเป็นตัวที่เราแบบเดินเข้าไปในช็อปเพราะตัวนี้เลยนะ เพราะมันน่ารักมากๆนะคะ นี่ เป็นเสื้อ crop นะคะที่แบบ ผ้าเป็นแบบขนๆนะทุกคน แล้วผ้าคือแบบนุ่มมากนะ แล้วดีไซน์แบบถูกใจออยมาก สีชมพูขาว แล้วกระดุมคือแบบสุดอะทุกคน น่ารักมาก คือชอบกระดุมมากเลยอะแบบเลยโดนมานะคะ ตัวนี้แบบตอนใส่อะคือรู้สึกเลยว่าแบบผ้ามันนุ่มสบายมาก แล้วก็ผ้าก็แบบไม่ได้หนาด้วยนะ ใส่เมืองไทยได้ อันนี้ชอบมาก ตัวที่2นะคะ เป็นเสื้อเหมือนกัน เป็นเสื้อเหมือนแบบคาร์ดิแกนนะคะ สีดำลายดอกไม้อันนี้ นะคะ อันนี้ออยลองใส่แล้ว ก็ใส่สบายเหมือนกัน แล้วก็ผ้าแบบนุ่มดีนะคะ ไม่ร้อน ออยใส่กับเสื้อกล้ามสีดำข้างใน แล้วก็เหมือนแบบใส่อันนี้คลุมปล่อยๆอะไรเงี้ย ชอบมาก น่ารักเหมือนกัน เดี๋ยวออยอาจจะหารูปแบบของโมเดลใส่ไว้ให้นะทุกคน เพราะว่าอาจจะไม่ได้ใส่โชว์ให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าชอบมาก อีกตัวหนึ่งที่ซื้อมานะคะ อันนี้จะเป็นเดรสนะ ตัวนี้มันจะมีความแบบ ลูกคุณนะคะ เพราะว่าเป็นแบบลูกไม้นะคะ แล้วก็ เป็นสีขาวกับสีแบบเหลืองครีมครีมอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบน่ารัก เป็นเดรสที่แบบไม่ยาวทุกคนประมาณเหนือเข่านิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งเป็นความยาวที่ออยแบบโอเคคือถ้ายาวกว่านี้แบบใส่แล้วเราจะดูเตี้ยนะทุกคนเพราะเราก็แบบเป็นสเมิร์ฟอยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะคะของจริงตอนแรกอะดูอาจจะไม่ได้ดูแบบสวยมากทุกคนแต่พอใส่ออกมาออยว่าแบบค่อนข้างแบบโอเคเลยเหมาะกับเราอย่างงี้ค่ะก็เลยไปโดนมา3ตัวนะจ๊ะ อีกอันนึงอันนี้ออยซื้อออนไลน์นะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ไทยนะคะก็คือจาก แบรนด์ลาบูทีนะคะทุกคนอันนี้เป็นรองเท้า เขาก็แพ็คมาแบบนี้เลย นะคะอันนี้บอกเลยว่าโดนป้ายยาทุกคน <laughs> คือออยอะเล่น TikTok แล้วก็ติดตามพี่เจนนะคะพี่เจนก็คือเป็นคนที่เล่นแบบ TikTok นี่แหละแล้วก็เขาใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีนะคะแล้วเขาใส่รองเท้าคู่นี้ออยเห็นแล้วก็แบบชอบมากคือมันน่ารักทุกคนแกะให้ดู ห่อมาแบบดีอยู่นะ นี่ อ่ะเห็นไหม ยังไม่ได้ใส่เลยใหม่มากคือพื้นยังแบบสะอาดเอี่ยมนะคะ เป็นรองเท้ารัดส้นแบบนี้นะคะ ก็คือออยอ่ะจริงๆอ่ะช่วงเนี้ยตามหารองเท้ารัดส้นแบบนี้อยู่เพราะว่ามันฮิตใช่ไหมช่วงนี้แล้วเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้แต่งตัวแบบสปอร์ตมากเพราะฉะนั้นอ่ะรองเท้ารัดส้นสไตล์แบบเนี้ยหลายๆแบรนด์มันจะดูแบบแมนอะไรเงี้ยแล้วเราแบบไม่ค่อยถูกใจแต่พอมาเจอแบรนด์นี้บวกกับเห็นพี่เจนใส่ก็คือแบบโดนป้ายยาค่ะจัดมาเลย1คู่นะคะอันนี้จะเป็นแบบสีขาวดำนะทุกคนมันจะมีแบบดำล้วนด้วยราคาก็โอเคนะไม่แรง 2,000 กว่าบาทนะคะออยซื้อตอนอันนี้จะซื้อก่อนช่วง 11.11 นิดนึงประมาณช่วงแบบฮอลโลวีนอะไรเงี้ยมีส่วนลด 10% นะคะแล้วแบรนด์เนี้ยคือเขาไม่ค่อยลดราคาทุกคนคือออยเล็งมานานมากๆแล้วนะจริงๆแล้วอะแต่คือแบบรอให้เขาลดราคาก่อนแล้วค่อยซื้อแต่คือไม่ยอมลดสักทีจนฮอลโลวีนนี่แหละลด 10% ก็เลยอ่ะจัดมานะคะแล้วไซส์ก็คือแบบมีพอดีบางไซส์ก็เริ่มหมดแล้วนะถ้าเกิดใครแบบสนใจลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้นะให้จบแล้วทุกคนก็เหลือ2ชิ้นสุดท้ายนะคะที่เราได้มาอย่างงงๆนะก็เดี๋ยวมาดูเลยว่าความงงแรกคืออะไรนะคะ นี่เลย มันเป็น magazine ของญี่ปุ่นนะทุกคนก็คือเราไปเดินเล่นที่คิโนคุนิยะมาแล้วก็ไปบังเอิญเจอสิ่งนี้นะคะแต่มันเป็น magazine หลอกทุกคนคือถ้าเกิดใครไปร้านแบบหนังสือญี่ปุ่นบ่อยๆหรือว่าไปร้านคิโนะบ่อยๆจะรู้เลยว่าอันนี้มันเป็น magazine ไว้ขายของไม่ได้ขาย magazine นะคะให้ดู ความ magazine ก็คือมีแค่นี้นะคะแล้วก็ข้างหลังก็คือเป็นกล่องนะคะก็คือนางขายกระเป๋าแหละเราก็ซื้อกระเป๋าเขามานั่นแหละนะคะอันนี้มันจะเป็นแบรนด์อาโจเล่นะคะทุกคนซึ่งประมาณปี2ปีที่แล้วมันดังมากเราอะอยากได้กระเป๋าอันนี้มากแต่คือหาซื้อไม่ได้ทุกคนไปคิโนะก็หมดจะซื้อร้านหิ้วก็กลัวของปลอมเพราะว่าช่วงนั้นมันฮิตมากแล้วมันแบบของปลอมเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนลืมๆไปไม่ได้ซื้ออะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีเราไปเดินเล่นคิโนะก็เจอนางเฉยนะคะก็เลยเหมือนซื้อมาเติมเต็มความอยากได้เมื่อปี2ปีที่แล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูกระเป๋าของจริงแกะออกมาก็ แบบนี้ บอกเลยว่าที่ชอบแล้วก็ซื้อเนี่ยเพราะว่าหน้าของน้อง <laughs> หน้าน้องกวนมาก คือเราชอบที่มันดูแบบมันดูกวนอะแล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนคอลเลกชัน winter นะ ผ้ามันก็จะเลยแบบเป็นเหมือนผ้าเสื้อกันหนาวอะซึ่งเราชอบนะ มันแบบนิ่มดีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็นแบบผ้าแบบนี้ ไม่ได้มีซิปหรืออะไรนะ มีป้ายแบบอาโจเล่อยู่ตรงนี้นะคะ เวลาใช้ก็คือต้องมัดโบแบบนี้เอา แล้วมันก็จะได้เป็นทรงแบบนี้เหมือนหน้าปกนี้นะ ก็กะว่าเอาไว้ใช้แบบขำๆมาทุกคนแบบไปซูเปอร์เดินเล่นเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ผ่านไปความงงหนึ่ง ความงงสองทุกคน คือเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ ก็คือ ผ้าอนามัยเซเลอร์มูนจ้า <laughs> คืออะฉันซื้อเพราะเซเลอร์มูนฉันบอกเลย เพราะว่าเราชอบเซเลอร์มูนมันก็เป็นการ์ตูนแบบวัยเราอะเนาะ วัยตอนที่เราแบบเด็กๆเราก็ดูเซเลอร์มูนนะ แล้วก็อะมีโปรโมชั่นช่วง 11.11 ซื้อผ้าอนามัยอันนี้ ยังจะอุตส่าห์แถมสร้อยข้อมือเซเลอร์มูน ก็คืองงไหม คืออยู่ดีก็แบบ 11.11 ฉันจะซื้อผ้าอนามัยเซเลอร์มูนอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ยังไม่ได้ลองใช้นะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นยี่ห้อที่ออยไม่เคยใช้มาก่อนด้วยนะ ยี่ห้อว่า Felicia นะคะ มันจะเป็นผ้าอนามัยแบบที่เป็นกางเกง ไม่ได้เป็นผ้าอนามัยแบบปกติที่เรานิยมใช้กันนะคะ ก็ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวอาจจะไปบอกในเพจนะทุกคน <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็คือซื้อมาขำๆมา คือถ้าใช้ไม่ดีฉันก็ไม่ได้อยากจะว่าอะไรเธอหรอก ฉันซื้อเพราะเซเลอร์มูนแค่นั้นแหละนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้จบไปแล้วสำหรับการเปิดถุงช็อป 11.11 นะ แล้วถ้าเกิดเดือนหน้า 12.12 เราซื้ออะไรมาอีก เราก็จะมาเปิดอีกนะทุกคน ก็คิดว่าอาจจะซื้อแหละ แต่ว่าจะพยายามเบา เพราะว่าเดือนนี้ก็จุกอยู่เด้อ คือรวมๆกันนี่ก็คือแบบหลายพันอยู่นะคะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย